สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูกเสน่ห์จันทร์ นะฮะเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดนะฮะเสน่ห์จันทร์บ้านเสน่ห์จันทร์ป่าถือว่า มีความสวยงามทุกต้น ที่ ปลูกอยู่ในบ้านเรา นะฮะวันนี้พาเพื่อนๆมาชม วิธีการเพิ่มจำนวน ให้หน่อออกได้มากขึ้น วิธีการปลูก ปลูกแบบไหน นะฮะ ก็จะมาบอกเพื่อนๆเมื่อ ทดลองสำเร็จ นะก็ยังมีอีกหลายๆชนิดที่ยังมีการทดลอง นะครับถ้า สิ่งไหนสำเร็จ ก็จะทยอยบอกให้เพื่อนๆลองนำไปใช้ดู นะก็เป็นการเพิ่มจำนวนแล้วก็ ทำให้ความสวย ของเสน่ห์จันทร์ นะมีความงามมากขึ้น นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมเสน่ห์จันทร์ดำ นะต้นที่ใหญ่บางครั้งก็ ไม่มีหน่อนะคือปัญหาที่เพื่อนๆหลายๆท่าน อยากเห็นหน่อนะที่ปลูกเสน่ห์จันทร์ นะครับก็เป็นการทำง่ายๆถ้าลำต้นที่สูงนะฮะที่ไม่มีหน่อ นะแนะนำให้เพื่อนๆ ผลัก หรือดันไปข้างๆกระถาง นะเอนลำต้นไป นะลำต้นที่มีข้อข้อสูงๆนะฮะแต่ไม่มีหน่อ เพื่อนๆ ผลักให้ลำต้นเอน นะฮะแล้วก็หน่ออันนี้ก็หน่อก็จะเริ่มออก นะครับออกข้างๆลำต้น จะออกได้ง่ายกว่าลำต้นที่ตรง นะผลักลำต้นให้เอียงไป นะครับอันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมสักสองต้น ที่ ผลักไปแล้วแล้วก็ลำต้นเอนแล้วก็มีหน่อออกได้เยอะ นะฮะ ส่วนลำต้นที่เพื่อนๆปลูกอยู่ในกระถางนะฮะ ส่วนใหญ่เราก็จะปลูกกันกลางกระถางซะเป็นส่วนใหญ่ นะต้นไม้ทุกชนิด นะครับแต่อันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมเสน่ห์จันทร์ ทุกชนิดนะฮะก็ทำแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆที่อยู่กลางกระถางนะฮะ เพื่อนๆก็ขุดดินอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ ดึงขึ้นมาสักนิดหนึ่งไม่ถึงไม่ต้องถึงก็ให้รากขาดนะฮะ ดึงมาสักนิดหนึ่งแล้วก็ไป แปะไว้ข้างๆข้างๆกระถาง นะครับรากก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เมื่อแปะไว้เสร็จก็นำดินมากลบเหมือนเดิม นะอันนี้คือไม่ต้องถอนออก อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆปลูกอยู่กลางกระถาง เพื่อนๆก็ผลัก ให้ลำต้นเอนไปข้างๆนะครับ ระบบรากอะไรก็ยังยังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมฮะไม่ได้ขาด นะฮะแล้วก็ไม่นาน หน่อจะออกได้เร็วกว่า ที่เราปลูกอยู่กลางกระถาง นะคะแล้วก็ ยิ่งลำต้นเอนเท่าไหร่ หน่อยิ่งออกได้เยอะ นะอันนี้ผมก็ผลักเข้าไปแล้วก็ก็ถือว่ามีหน่อออกมาได้เร็วขึ้นแล้วก็ เป็นการแยกหน่อที่ ที่ปลอดภัย และและก็ง่าย นะครับกว่าต้นที่ตั้งขึ้น ลำต้นที่นอนของเสน่ห์จันทร์หลายๆชนิดอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ดำนะครับเพื่อนๆนะส่วนใหญ่ผมก็จะปลูกข้างๆนะฮะเดี๋ยวหน่อก็จะออกมากลางกระถาง แล้วเราก็แยกได้ง่าย นะครับระบบรากอะไรก็ยังเหมือนเดิมแค่จับต้นเอ็นไปเฉยๆนะครับอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ดำ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะฮะว่า ถ้าเราปลูกอยู่กลางกระถาง หน่อไม่ค่อยออกเพื่อนๆก็ ผลักต้นให้เอ็นไป ให้เอ็นไปชิดๆทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่หน่อก็จะออกมาตามตามข้อแต่ถ้าเราตั้งขึ้น ข้อตั้งขึ้นน่ะหน่อจะไม่ค่อยออก นะฮะต้องผลักให้เอ็นลงไป เหมือนต้นไม้ที่ล้มๆนะฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูก็จะมีกิ่งออกมาได้เยอะมากขึ้น นะครับอันนี้คือเป็นการเพิ่มจำนวนหน่อ นะครับแล้วก็ดินวัสดุก็มีถ่านมี มะพร้าวสับ คลิปเก่าๆก็บอกเพื่อนๆไปบ้างแล้วนะวิธีการทำต้นแม่ของเสน่ห์จันทร์ ใช้วัสดุอะไรนะที่จะอยู่ได้นาน นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ ก็มีลำต้นที่สูง นะฮะสูงแต่หน่อไม่ค่อยออก นะครับอันนี้ผมก็ได้ผลัก หรือจับลำต้นให้เอ็นไป เมื่อเอ็นไปข้างๆกระถางนะฮะหน่อก็จะออกได้เยอะ นะครับถ้าต้นที่ตั้งอยู่ตั้งนานนะฮะต้นนี้ไม่มีหน่อเลย ครับก็จะเป็นข้อที่สูงสูงสูง สูงไปเรื่อยๆแต่พอผลักให้ต้นเอ็น หน่อก็ออกได้เยอะ แล้วก็เป็นการ เจริญเติบโตได้ดี นะขยายพันธุ์ได้ง่ายถ้าเพื่อนๆจะแยก ครับขอบคุณครับ